สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะสวนจันหอมนะคะ จะมาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ตัวเอกนะคะที่ช่วยดูแลสวนทุเรียนอินทรีย์ของสวนจันหอมนะคะก็คือน้ำหมักปลานะคะ วันนี้เราจะพาไปชม โรงหมักนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะที่มาที่ไปของ น้ำหมักปลา นะคะตรงนี้ก็จะเป็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำหมักของเรานะคะ น้ำหมักปลาของเรานะคะก็จะใช้ เวลาหมักนะคะ3 เดือนนะคะกว่าจะได้ น้ำหมักที่มีคุณภาพนะคะ ทั้งไล่แมลงโอ้แล้วก็มีเจ้าของด้วย ทั้งไล่แมลง ทั้งไล่แมลงบำรุงนะคะทำให้ต้นทุเรียนเราสวยงามนะคะนี่นะคะที่มานะคะของน้ำหมักปลา กว่าจะได้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลทุเรียนสวนจันหอมนะคะทุเรียนอินทรีย์ 100% ของเรานะคะ พาพี่น้องมาดูเลยนะคะคุณภาพล้วนๆนะคะจากธรรมชาติ นะคะถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะจากสวนจันหอมนะคะ น้ำหมักปลาของเราค่ะ